สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ แฟนใครใครก็รัก แฟนใครใครก็ว่าดี ยิ่งถ้ารักกันใหม่ๆกำลังหลงด้วยแล้วล่ะก็ ความรักอาจจะทำให้คุณตาบอด ใครมาเตือนว่าเขาไม่ดียังไง ก็คงจะไม่ฟัง ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 5 ข้อบ่งบอกแฟนของคุณเข้าข่าย ผู้ชายเจ้าชู้นำมาให้คุณสาวๆได้ดูกัน ไปเช็คลิสต์ด้วยตัวของคุณเองดีกว่า ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นตามไปดูกันครับ ข้อที่ 1 ไม่เสพโซเชียล ดูเหมือนจะดีนะครับ แต่บางทีก็ดูน่าสงสัยในขณะที่ทุกคนก้มหน้าก้มตาเล่นมือถือ แต่ทำไมแฟนของคุณคนนี้กลับสติแตกไม่เล่นโซเชียลอะไรเลย มากที่สุดก็มีแค่ไลน์ลองเช็คดูให้ดีนะครับว่าเขาแอบมี ID ลับๆที่คุณไม่รู้หรือเปล่า หรืออีกอย่างก็คือไม่อยากเล่น เพราะกลัวรถไฟจะมาชนกันเข้านะสิครับ ข้อที่ 2 ชอบอยู่แต่บ้าน ผู้ชายติดบ้าน โทรไปทีไรก็บอกว่าอยู่บ้าน ไม่ชอบออกไปเที่ยวสังสรรค์กับเพื่อน แถมบางคนเป็นเด็กอนามัย ไม่ชอบนอนดึก ลองจับพิรุธดูดีๆนะครับ ว่าที่บอกว่านอนแล้วนั้น นอนจริงหรือแค่หลอกให้ตายใจ แล้วแอบหนีไปเที่ยว โดยไม่บอกกันครับ ข้อที่ 3 คนของสังคม เป็นคนของสังคม เพื่อนเยอะ โดยเฉพาะเพื่อนผู้หญิง เดี๋ยวคนนั้นก็มาทัก เดี๋ยวคนนู้นก็ส่งยิ้มให้ ถามไปก็ตอบว่าเพื่อน แค่คนรู้จัก เรื่องนี้ต้องใช้สัญชาตญาณดูเอาเองนะครับ ว่าคำว่าเพื่อน เชื่อได้แค่ไหนกันครับ ข้อที่ 4 ไม่เคยพาเข้าบ้าน คบกันมานานแต่กลับไม่เคยพาคุณไปเจอคนที่บ้าน บางทีไม่รู้ด้วยซ้ำว่าบ้านเขาอยู่ที่ไหน แบบนี้ระวังให้ดีครับ เพราะเขาอาจจะเห็นคุณเป็นแค่ทางผ่าน เป็นของเล่นที่ไม่คิดจะจริงจังด้วยครับ ข้อที่ 5 เรียกแฟนไม่เต็มปาก อยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่คลุมเครือ ไม่เคยขอคบแบบจริงจัง ไม่รู้ว่าเป็นอะไรในชีวิตของเขากันแน่ คบกับผู้ชายที่กักเก่ง ไม่อยากผูกพัน ไม่อยากมีแฟนเป็นตัวเป็นตน หรือยังอยากจะคุยหลายๆคนกันแน่ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ 5 ข้อบ่งบอกแฟนของคุณเข้าข่าย ผู้ชายเจ้าชู้ จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา คุณผู้หญิงยุคใหม่ ต้องสวยและฉลาด อย่ายอมตกเป็นเหยื่อ ให้คุณผู้ชายหลอกได้ง่ายๆ เชียวนะครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ